เดชาอาชวะสมิตกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านครับ
ผมพันตำรวจเอกภัทรพล สิริหลวงรัตยา รองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดน่านครับ
ผมพันตำรวจเอกพงศกร รัศมีราชกุลรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดน่านครับ เพิ่มอีก800
ผมร้อยเวรพิวัฒน์จิรพงศ์รองสารวัตรฝ่ายบริการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ปฏิบัติการปฏิบัติที่การบุรีครับ
น่ารักจังเลย
แสดงความเคารพผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 หมดตรง นั่ง
ทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ลำดับแรกค่ะอาชวสมิตกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านกล่าวรายงานท่านประธานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ประธานชมรมแม่บ้านตำรวจภาค 5 ตามที่ตำรวจภูธรจังหวัดน่านได้จัดทำโครงการจัดหาทุนการศึกษา เพื่อบุตรข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดน่าน โดยขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานองค์กร ทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ ผ่านและท่านประธาน ชมรมแม่บ้าน ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญโดยทุนการศึกษาที่ได้รับมอบจากท่านและท่านประธานชมรม แม่บ้านตำรวจในวันนี้จะเป็นสวัสดิการและสร้างขวัญกำลังใจและเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของบุตรข้าราชการตำรวจจังหวัดน่าน รวมถึงสร้างความมุ่งมั่นที่จะขยันหมั่นเพียร ในการศึกษาและประพฤติดีต่อไป กระผม ขอเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจภาค 5 และท่านประธานชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค 5 ให้เกียรติมอบทุน
ข้าราชการตำรวจผู้ขอรับทุนการศึกษาในสังกัดฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดน่านมีจำนวนทั้งสิ้น57รายดังนี้ เด็กชายกฤษณพลรัศมีโรจน์สกุลเด็กชายตั้งปณิธานงามทรงเด็กชายกิรายุจันเจริญภูลเด็กหญิงลัษนาราศรีนรีบุญญาการสุระเด็กหญิงณชาน้อยจีน ร้อยตำรวจเอกอิสราจันทมาศดาบตำรวจกรวิทย์จุมปาจีดาบตำรวจทวีศักดิ์นนทสิทธิ์จ่าสิบตำรวจณัฐภูมิทองอินปันสิบตำรวจเอกอานนท์เสารี
ก็ บุตรธิดานะครับทุกๆคน วันนี้ดีใจครับที่ได้มาเป็นประธานในงานมอบทุนการศึกษา ให้แก่บุตรธิดาข้าราชการตำรวจ กองกำกับการอำนวยการของ ตำรวจภูธรจังหวัดน่านนะครับ อันดับแรกต้องขอชื่นชมท่านผู้บังคับการ นะครับและชมรมแม่บ้าน ตำรวจภูธรภาค 5 และชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ที่จัดให้มี พิธีดีๆเช่นนี้ นะครับ โดยเฉพาะการให้ทุนการศึกษา แก่บุตรธิดาของข้าราชการตำรวจ โดยเฉพาะท่านประธานแม่บ้านตำรวจภูธรภาค 5 นะครับที่ช่วยในการ จัดหาทุนการศึกษา นะครับขอบคุณท่านผู้การจังหวัดน่าน ที่จัดโครงการดีๆเช่นนี้ นะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณครับ
ธรงอบเนี่ยได้มีการเอาผลิตภัณฑ์ในโครงการตำรวจพันธุ์ดีมาทำการต่อยอดนะคะซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะ
ต้องขอขอบคุณพี่โอนะครับ และทีมงาน อาขา
ดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อยก็ขอบคุณมากๆนะ
ยี่ห้อแม่บ้าน สู่ผู้น้องกันเหนือรุ่ง